ชมการรีวิวชุดแต่งของ MU-X ปี 2021 นะครับ กับรุ่น Redefined นะครับ กับสีที่ค่อนข้างหายากนะครับ วันนี้ผมหาสีเทามาให้แฟนคลับ ของ พาสต้าเรสซิ่ง ได้ ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับ กับชุดแต่งรุ่น Redefined ลงด้วยชุดเต็มทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ ของพี่พงศธรลูกค้าอยู่ที่ คลองหลวงเรานี่เองนะครับ วันนี้ก็ วิ่งมาใช้บริการกับ พาสต้าเรสซิ่ง นะครับ เดี๋ยว วันนี้จะเกริ่นยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าสีนี้พิเศษจริงๆนะครับ แฟนคลับค่อยๆดูนะครับ ตั้งแต่มุมฝั่งซ้ายมือนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาที่มุมด้านหลังตรงแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าสีเทานะครับ เป็นสีที่มีความคลาสสิก แล้วก็มีความสวยและโดดเด่นมากๆนะครับ ส่วนตัวผมนี่ค่อนข้างชอบสำหรับตัวสีเทานะครับ ชอบตั้งแต่ พวกออดี้พวกอะไรต่างๆละนะครับ ที่เป็นสีนี้นะครับ โทนสีนี้รวมทั้งของซิตี้ตัวใหม่นะครับ ก็โทนแบบนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันทีละชิ้นนะครับ ตามผมมาเลยครับ จะพาทุกท่านมาชมชิ้นแรก นั่นก็คือตัวสเกิร์ตหลังนะครับ สีตามตัวรถตัด two-tone ด้วย สีบรอนซ์ตรงกลางจะเข้มนิดนึงนะครับ มาพร้อมกับตัวท่อกลมนะครับ เป็นท่อสเตนเลสแท้นะครับ ดีไซน์สปอร์ต แล้วก็ซ้ายขวาก็จะมีเขี้ยวตัดด้วยเส้นแดงนะครับ ค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคาดเอวนะครับ ที่ ต้องบอกว่าในตอนนี้เป็นคาดเอวที่สวยที่สุดในท้องตลาดนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แฟนคลับ มีความคิดอย่างไรก็ลองดูนะครับ ใส่แล้วทำให้ตัวด้านหลังของ MU-X จากโล้นๆนะครับ มีดีไซน์ที่เด้งออกมาสวยงามนะครับ มี curve มีลายเส้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวครอบบันไดนะครับ แบบเซาะร่องสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำหัวท้ายนะครับ เรายังสามารถขึ้นลงรถ ได้ปกตินะครับแฟนคลับ เพราะว่าเราจะเซาะร่องไว้ให้เรียบร้อยเป็นการดีไซน์ที่ มองถึงหลักการใช้งาน ที่เป็นจริงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ มุมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอถ่ายม้วนเดียวจบเลยนะครับจะพาทุกท่าน ไปดูที่สเกิร์ตหน้า ซึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงกว่าแสงอาจจะย้อนนิดนึงนะครับ ยังไงลองดูกัน คร่าวๆนะครับ ผมลองถอดให้ดูว่า แสงเป็นไงบ้างนะครับ ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับผม มีทั้งหมดอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือสเกิร์ตหน้าแล้วก็ตัวอักษร ฝากระโปรงคำว่า redefined นะครับเรามาที่จุดแรกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอักษรคำว่า redefined นะครับสำหรับตัวสีเทา เราจะใช้ตัวอักษรที่เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับ ตัว R ก็มีการเล่นสีแดงเพื่อเพิ่ม ความโดดเด่นนะครับ ส่วนนี้ก็คือตัวสเกิร์ตหน้านะครับผมดีไซน์สวยมากสเกิร์ตหน้านะครับ อยากให้ทุกท่านมาเห็นงานจริงนะครับสวยมากๆนะครับ สีตามตัวรถตัดโทนด้วยสีดำตรงกลางแล้วก็ มีการเล่นสีเทาสีบรอนซ์นะครับตามภาพนี้เลยฝั่งซ้ายนะครับมีเล่นสีแดงขวาเล่นสีแดงตรงกลางเล่นสีแดงนะครับ ทำให้ตัวรถ ดูเด่นมากๆนะครับสำหรับตัวชิ้นหน้า อันนี้จะเป็นภาพรวมของตัวสเกิร์ตหน้านะครับ มันได้จบนะครับสำหรับคลิปนี้ จะพาทุกท่าน มาจบที่มุมด้านหลัง อีกเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวชอบมากสำหรับตัว มุมด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันที่มุมด้านหลังตรงนี้นะครับผม ขอย้ำสำหรับแฟนคลับของพาสต้านะครับเราจะมี บริการอยู่ที่2โซนด้วยกันก็คือกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ อยู่ที่โซนอีสานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีบริการวิ่งไปติดให้ลูกค้าถึงที่บ้านทุกจังหวัดนะครับ ความเร็ว ในการจัดคิวนะครับผมขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยนะครับผม สำหรับโซนอีสานก็อย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นยโสกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัด ขอนแก่นอุดรนะครับผมได้หมดนะครับสำหรับโซนภาคกลางก็ ปทุมธานีกรุงเทพนะครับ อยุธยานะครับ สระบุรี สมุทรสาครนครปฐมนะครับได้หมดนะครับ ท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลในการแต่งรถนะครับทักเข้ามาปรึกษาพัตต้าได้นะครับผมฝากข้อมูลไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับ ลองมาปรึกษาได้นะครับผมยังไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับลองมาพูดคุยกันนะครับยินดีให้แนวทางในการแต่งรถแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับสำหรับการแต่งรถนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งที่พัตต้าก็ได้นะครับ รับข้อมูลไปแล้วก็ลอง ท่านชอบร้านไหนนะครับก็ไปใช้ที่บริการร้านนั้นได้เลยนะครับแบบแฟร์ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามายังไม่เคยติดตามพาสต้านะครับผมสามารถกดติดตามพาสต้าได้ที่ช่อง YouTube นะครับผมใช้ชื่อว่าพาสต้าเรสซิ่งนะครับแล้วก็มีเพจร้านชื่อร้านแต่งรถพาสต้าเรสซิ่งยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพาสต้าด้วยนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างคึกคืนนะครับรถวิ่งไปมานะครับสำหรับคลิปนี้กับการบริการแต่งรถ MU-X โมเดลใหม่ล่าสุดกับชุดแต่งรุ่น Redefined นะครับผมชุด 7 ชิ้นนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ